สวัสดีครับ สวัสดีดิ
ครับสวัสดี
สวัสดีคนครับ
สวัสดี
งั้น
เฮ้ย
พบกับพวกเรารายการอะไรไม่รู้
ครัวข้างต๊อบครับ
ครัวข้างต๊อบนะครับ นี่รายการใหม่เลย
มาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ทำอะไรอ่ะ
นี่เลยครับ
มึงจะบ้าได้ไงนี่
มะขามเอาเหรอ
ไหนมาทำสักทีแล้วเดี๋ยวก็ทำให้ดูกันไปเลยว่าเขาทำกันยังไงว่าสูตรอร่อยอ่ะเห็นลงกันมาเยอะแล้ว
อ่า อ่า เอ๊ะ
ไม่ชอบหรอกของปลอม
ที่
เห็นได้สัตว์
เรามาทำรายการมาต้มยำไปเดี๋ยว
ต้ม ต้มยำ ไม่หาอะไรแล้วเปรี้ยวแล้ว
ต้มยำอะไร
ต้มยำกุ้งว้ายไม่ใช่ยำไก่
ต้มยำไก่มายืนตรงนี้เดี๋ยวพอคุณแหม ต้มยำไก่นะครับ ส่วนแรกเลยคือ
ไก่
ก็ต้องเป็นไก่แล้ว ไอ้เหี้ย
ต้มยำไก่ใส่ห่าน
ต้องเป็นไก่นะครับอันนี้คืออะไร
อันนี้อากีเรา
กีลาวอันนี้ครับ
เราจะบ้านจะบ้านเลยอันนี้ข่าเอ้ยอันนี้ตะไคร้
ตะไคร้โอ้ย
ตะไคร้ครับ
อ่ะ
พริกพริกพริกตบอ่ะ
พริกนะฮะ พริกอืม
เออพริกตบอะไรมึงเข้าใจกันเองกันเนี่ย
นี่
อันนี้มะเขือ
มะเขือยาว
เอ้ยมะเขือเทศ
เอาเราไหว้ก่อนดิ
ไม่ใช่พระ
อะโดเอ้ยอันนี้อะไร
อันนี้มะนาว
เลมอนเลมอน
เลมอนเลมอน
โดลำแรกเลย
ถ้าพร้อมแล้ว เรามาลุยกันดีกว่า
มาดู
ใส่หม้อ
ใส่น้ำครับเปิดน้ำใส่ไม่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคนนี้
อ้าวใส่น้ำ ปิดครับปิดครับเขาไม่สปอนเซอร์เรา
ไม่ใช่สปอนเซอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจี๊ยบเจี๊ยบ
ใส่น้ำเลยฮะ
อันดับแรกเลยครับ
เปิดฮะ
โอ้โหนี่ ซื้อมาจากทิเบตไปธุดงค์แล้วนะ
ที่เบสมันทันสมัยแล้วเดี๋ยวนี้
อืมแล้วนะใส่ขาไปก่อนเลยครับอันดับแรก
ใส่ข่าไปก่อนนะ
ขาเลยนี่ขาเอ้า
มึงจะไม่รอให้น้ำเดือดก่อนเลยเหรอ
ไม่ต้องร้อง
ไม่รอไม่รอ
ผักชีลาวไว้ใส่รอบหลัง
ไม่ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่ใส่
เฮ้ย
เหี้ย
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ เฮ้ยเราเรา เราลืมนี่มา
อ่ะลืมอะไร
ไอหัวหอมอ่ะ
ไอสัตว์ร้องอยู่นั่นแหละ
ต้มแม่งเลย
ครั้งที่แล้วมันก็ตายแล้วนายสัตว์อย่าร้องให้มากนะ
พลาดครับพลาด
มึงไม่เอาเขียงมาด้วยล่ะ
เอามาไหมโดนสดเลย
โอ้โห
เวน
บ้านๆจริงๆครับ
เขียงก็ไม่มี
โดนโดนสดเลยโดนสดเลย
โอ้สุดยอด อืม ที่สุดแจ้รอรอน้ำก่อนนะครู่นึง
ยังยังอีก
ตัวที่แล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วด้วย ตัวนี้จะเอาอีกใช่ไหม
เดี๋ยวไปถือสาแค่นกร้องครับ แค่นกก็พอแล้วมั้ง
เอาละ
ไม่ต้องกับมึงด้วยหรอก
เอ้ติดใจว่าขาววันนี้จริงๆตรงใช่ไหมเพื่อน อร่อยไหม
จังหวะรอครับ
โอ้โห
เดือดแล้วน้ำ
พูดพูดเลยพูดพูดเลยแล้วต่อไป
ใส่ไก่
ใส่โอเคไก่ไม่ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไก่ก่อน
น้ำเดือด
ใจเย็นมันยังไม่สุก
เดือด
เงาลงไปได้เลยนะ
ใส่เลยครับไก่ นี่เลย ล้างมือแล้วครับเมื่อวานนี้
อืมแล้วมันเนี่ย
นี่
วันนี้ลืมล้าง
ไม่
นี่ รู้ว่าในไก่เอาอย่างไหนเนี่ยไก่ตัวผู้ตายในท้องเฮ่นะฮะโอ้โหสุดยอด
จากไหน นี่ใส่ครับเดี๋ยวน้ำจะไม่เดือด
นี่ใส่แล้วเดี๋ยวเราโอ้โหตบมือผมหน่อย
นี่ใส่ดีกว่าครับ
งบประมาณเยอะนะครับขอบคุณด้วยนะฮะ เอ่อครัวประเสริฐมาร์เก็ตนะครับ
อันนี้ลงเครดิตไปแล้วลงเครดิตร้านเดี๋ยวเดี๋ยวลง
เราเคยเดือดร้าน
location ไปด้วยครับก็บัสเซอร์
ได้ ครัวประเสริฐมาร์เก็ตนะฮะ
ใช่ครับไม่ไม่ต้องสงสัยของมาจากร้านเขาเลยแหละครับ
ใช่
ไม่มีปิดท้ายเลยเหรอ
ปิดท้าย
ปิดท้ายเลยโปะเลยเนี่ย
เอาโป๊ะ
โปะเข้าไปดิโปะเข้าไปดิ
โอ้ย
กูก็สาคุยไปซะเยอะ
กินได้ก็กินครับกินไม่ได้ก็ต้องกิน
บีบเลยไม่ต้องสนแล้ว
ก็วันนี้มีแค่นี้งบน้อยช่วงเนี้ย
อือหือ
น้ำจงเหลงเลยนะ
เฮ้ย
เอ้า
เอี้ยมันยังไม่ตายแล้ว
ดี
หืม อือหือ
บีบน้ำไม่ชื่นใจ
มึงไม่กะเอามงเอาเม็ดออกเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ออกกินเลย
โอ้โห
ด้นสด
ถ้าบอกว่าขมก็ไม่ต้องสงสัยแล้ว
ขมเม็ด
ใส่ไปเลยครับเราไม่มีสูตรตายตัวครับการทำในครั้งนี้
ใช่
มั่ว
ถือว่าใส่ไปเลยไม่ใช่เรื่องเรื่องหิว
บอกเลยมั่ว
นิ้ว
หิวไม่ใช่แล้ว
เขาเรียกว่า สมกับอันนี้นะครัวข้างต๊อบ
ใช่ครับ
มีอะไรก็ต้องกินนะ
ทำได้ครับทำได้กับข้าวอ่ะแต่กินได้ไม่รู้นะ ดูอีกทีนึง
ได้เดี๋ยวใส่
อันนี้เดี๋ยวเราจะมีอันนี้พิเศษครับผงพิเศษ
เฮ้ยอย่าไปบอกเขา
บอกก็เลยสูตรนี้ นี่อย่างเงี้ยครับคลิปแรกมันก็จะไม่มีอะไรสมบูรณ์หรอก
ใช่ คลิปสองอ่ะ
ดูก็ได้ก็ดูนะ
คลิปสองอ่ะ
ไม่ได้ง้อให้ดูหรอกแต่ก็ดูหน่อยก็ดี
ใครดูด้วยก็กด subscribe ด้วยนะครับ
กด sub กด sub ด้วย
อือหือ
โอ้ยเหี้ยนำเยอะ
นี่มึงกะไม่ต้องแบบเว้นเข้าห้องน้ำกันเลยใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
กูบอกเลยเปรี้ยวปี๊ดอ่ะ
คือแบบ นอนข้างห้องน้ำกันเลยว่างั้นเนี่ยเอาเอา
ไม่ลงเลย
โอ้ยอ่ะชิบหายแล้วโอ
ไม่ลง้เลยกูว่านะไอ้ข้างหลังอ่ะ
อะไร
กูไม่พอแล้วว่าต้องพริกแกงซะหน่อยละ
ลองทุกวันอ่ะลองยั่วทุกวันอ่ะเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอไม่มีกักไม่มีตวงอะไรเลย
จริง ทุกวัน โกงไหมวะ
เอาละวันนี้ เอาแล้วรู้เรื่องไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สปอนเซอร์
สูตรผีบอก นี่หน่อยหน่อย
ใช่นิดหน่อยนิดหน่อย
อืมโอ้ยแม่งไม่ได้ไม่ได้
ถ้าอยากรู้ว่าอะไรมามากดไลค์กันเยอะๆนะครับ แต่คงไม่ต้องกดหรอกมั้งเอ้ยแต่ถามหรอกมั้ง ใส่เบาๆนะ ใส่เบาๆนะ
อืมอืม
ว่าหวานบ้างก็ได้นะหวานมากๆหน่อยก็ได้นะ กูรู้ดูจากจำนวนมะนาวมึงแล้ว
บ้าเลยมันเป็นค่า
ให้มันไปตัดกันบ้างก็ได้
อาใส่ไป นี่ไม่ยาก เอ๊ะ อุ้ยร้อน
เป็นไง เปรี้ยว
ไอ้สัตว์
เปรี้ยว
เหี้ยกูไม่แดกแล้ว
ไอ้เหี้ยสูตรผีบอกอุ้ย
อะไรวะ ขอโทษขอโทษ
แล้วเหยียบปากทำไมเนี่ย
ก็เขามึงไงเยอะมึงจะทดงี้ได้ไง
โอ้ เปล่าเปล่าเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ว่ะ
อร่อยเฉย
กูขอโทษที่กูบอกไปเมื่อกี้เนี่ย
อร่อยเฉย
ไม่ได้ว่ะได้ว่ะ ใกล้เคียงกับน้ำเปล่านิดนึง เราเล่นเราเล่นเราเล่นอร่อยอร่อย
ร้อนใช่ไหม ไอ้เนื้อกี่คืออะไร เมื่อกี้ร้อนเมื่อกี้เนี่ย
มึงตัวกู
เชื่อ เอ้า เอ้า
ไปใหญ่เลยทีนี้
ไปใหญ่เลยทีนี้
เอาน้ำน้ำน้ำ หิวข้าวแล้วหิวข้าวยังวะ
น้ำหน่อย ยอดยอดของจริงของจริงวันนี้ของจริง
เออ
ของจริงอ่ะ
ของจริงไง
ของจริงดิ
ของจริงของจริงของจริง
อันนี้รู้ อันนี้รู้เลยเนี่ยของจริงไง
เอ้า อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เอ้ยใส่ กะเพรา
กะเพราอะไร
กะเพราสวน
กะเพราสวน ใส่ไปเลย
ไปแล้ว
ใส่ไปเลย
ไปแล้วอีกจักหน่อย
ใส่เบิร์ดเลย
อืมพอเถอะ
โอ้โหเดี๋ยว
เด็ดเด็ดอ่ะ
เด็ดอะบอกเลย
เด็ดดิ
เมื่อวานมันมีเรื่องเล่านะ
ว่า
ไอ้ต้มยำเนี่ยสูตรของคนไทยเนี่ย
อืม
ทำไมวะ
เขาหาบแต่ก่อนมันเป็นไม่ใช่เป็นต้มยำนะเว้ย
เป็นอะไรวะ
มันเป็นแกงส้ม
เป็นแกงส้ม
ขาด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 
คุณไม่เชื่อหรอครับ
มาเลยมาเลยมาเลยเวลาแล้วเลยเวลาเดี๋ยวตำนานเข้าไปเล่าทีหลังเอานี้ก่อน้
เอ้า โถ่เอ ย
หิวแล้วหิวแล้ว
โถ่ เดี๋ยวผมไปถ่ายอินเสิร์ตให้ดูนะครับตอนกินเป็นยังไงนะฮะ แล้วหน้าตามันจะน่ากินขนาดไหนรอแป๊บ สวัสดีครับ พบกับมื้อเย็น
ไม่เย็น
แต่ไม่เย็น
หิวแล้วเนี่ย
ร้อนร้อนเพิ่งอุ่น
หิวแล้วอ่ะ กินเลยได้ไหม
ได้ฮะ
ไม่ต้องมานั่งรอหรอกอร่อยอยู่แล้วก็ตอนทำอ่ะนะ
แน่นอนมีเมนูเพิ่มคือ
ไข่เจียว
ไข่เจียวและคือ
ซอสมะเขือเทศ
มะเขือเทศเพิ่งไปบดมา
จากเอเว่น
เอาเลยดีกว่าเดี๋ยวมาชวนตากล้องมานั่งกินด้วยดีกว่าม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 า
ตากล้องตากล้องชิม
เรียกว่าเข้าเนื้อแล้ว
เป็นไง
โอ้โห
ร้อน
เราเอาโอเค
โอเค
สุดท้าย
หมูเก่าหมูเก่า อืม ใช้ได้
กินไก่ลองกินไก่
ไข่
อ่ะ
ซอสมะขามเทศ
มะเขือมะเขือ
เดี๋ยว ตอนต่อไป
ครับผม
เดี๋ยวรอคลิปนี้ปล่อยไปก่อนเร็วๆนี้แน่นอนไปแล้วครับ อืมเที่ยหน้าเด็กสัตว์